มาแล้วมาแล้ว ปิ้งไก่ให่ยปิ๋งไก่แชบ บ้านนาป่งเมืองคงเซโดนแขวงสาละวัน ไก่ตัวใหญ่ส่ำบ้านรับประทานบ่เทือนกะอิ่มเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้โอกาสพาพ่อแม่พี่น้องมาซื้อปิ้งไก่อยู่เมืองคงแขวงสาละวันเนาะนี่ก็สิแม่นเจ้าบ้านเพิ่นเพิ่นพามาพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่าฮู้บ่เลือกไก่แบบใดอยากให้ได้ไก่แซ่บ เฮามาเบิ่งวิธีเลือกไก่เพิ่นเลยพี่น้องเพิ่นว่าเลือกแบบใดให้แซ่บแน่นอน แน่นอน เจ้าบ้านต้องฮู้วิธีเลือกอ้าวอ้าว เลือกแบบนี้บ่จาน โอ้โยโย แน่นอนพี่น้องเจ้าของร้านใจดีสุดยอดเลยเพิ่นบอกว่าเลือกได้ตามใจสบายแบบใด จัดเลยเพิ่นว่ากัดตัวใดจ่ายตัวนั้นเนาะ ได้ไก่แล้วก็ไปกินกันเลย ท้ายคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปครั้งต่อไป แน่เด้อ กินแซ่บกินนัวต้องครอบครัวนี่ กินไปนำเว้าพื้นไปนำ <laughs> คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ